ก็ขอกราบสวัสดีชาวมิตรรัก Dead by Daylight ทุกท่านนะครับ วันนี้บี้มา เงินมาเล่น Dead by Daylight Mobile วันนี้พี่เฮนจะมาเล่น เจอกับคนชื่อแบบ พี่อยากฆ่ามากเลย อันนี้พี่ถ่ายสดเลย มาเล่น Trapper เหมือนเดิม จะเคยก็จะชมผม นี่ไง ไม่น่าเลยเรา มา มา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  มา เฮ้ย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  ใครเอ่ย อืม แท็บไปเลย เป็นเคที่จะไป เราจะไม่ทำอะไรอย่างแรกเราจะไป พี่เอาเกินกินความหวังก็ได้พี่ก็เลยไม่อยาก เสียมันไป เฮ้ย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 อยู่ใช่ อันนี้ใคร จะเคยจะ เคยจะเคยจะเคยเอ้ยจะผม เอ้ยเฮ้ย จะผม ลำตบ ไปไหน จะผม จะผมจะผม ลำตบ อ้าวโดนผลัก คงจะไม่มีใครมา ขอห้องวีเลยแล้วกันห้องวีห้องวี จัดให้ VIP เลย จากผมลำตด วางแท็บ มาช่วยกันอยู่แล้วสองพี่น้องเนี่ย จะเฉยจากผมนี่ไง เราจะปล่อยปล่อยปล่อยอ้าว อ้าว เฮ้ยได้เฉยจริงด้วย เราพี่น้องกันไป รักกันดีนะ รักกันดีนะ เราวางแผนยังไงดีนะ วางอย่างนี้ก็ได้ โอ้ยวางเสร็จตัวเองเข้าแต่ตัวเองอ้า เปิดแท็บ ไป ตรงนี้น่าจะมีคน อุ้ยอุ้ยตรงนั้นมีคนปลดแท็บ โดดปุ๊บ ไม่โดนแท็บ โอ้โหโอ้โหอะไรนะ นี่ใคร โอ้ อันนี้ จ่าเฉยจ่าเฉย อุ้ยมีแทงหลัง โอ้ไม่ได้คิด ว่าไม่มี โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา วางแท็บต่อหน้า เสร็จแน่นอนครับ มาวางแท็บตรงนี้แหละเล่นยากๆดี ตรงนี้เราฟังมาแล้ว เฮ้ยไม่โดนอ๋อ โอ้โห รักกันดีพี่น้องคู่นี้ ไม่โดนไม่คุ้มไม่โดน ไม่โดนไม่คุ้ม โอเค ไป แตกหนึ่ง สองคู่พี่น้องนี้ก็จะตายนะ โอ้โห ไม่ต้อง แอบมองแต่ฉันเห็นเธอแล้ว ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย วิ่ง ผ่านพ้นไปแต่ไม่สนใจพี่เลย ผ่านพ้นไปแต่ไม่สนใจพี่เลย ไม่แถบด้วย แต่สองสงสารสองคนนั้นมากเลยอะสองคนเนี้ย เฮ้ย ทำกันเร็วเกิน โอ้ใช้ไม้รัวๆอ้าว มาโดนตรงนั้นอีก กลางแถบเพื่อเอาแต้ม แล้วก็เอาขึ้นไป อยู่ไหนนะอีกคนนึง ถ้าพี่คิดไม่ผิดนะ อยู่ไหนอะ อยู่นี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ หาหลุมหรือเปล่า ดูแลไหนอยู่นู่น เอ๊ะ ไปช่วยแต่พี่ไม่รู้ตัว นู่นๆเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว น่าจะโดนแท็บ จริงๆด้วย คิดไว้แล้วไม่มีผิด อุ้ยอุ้ยบัก อุ้ยบัก อ๋อใช่ละ มาดูสิ อีกคนจะอยู่ฝั่งไหน นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ๊ะเธอทำอะไร เหมือนฉันจะไม่เห็นเธอนะ เห็นเธอต่างหาก เอาไปช่วยช่วย เอ้า ไม่ต้องไปช่วยก็เก็บ สีได้แบบงงๆมีไม้เปล่า ไม่มีไม้ โอเคก็ จบเพียงเท่านี้ จบอย่างง่ายดาย โอ้โหเก็บสี่อย่าง งงง งงแงงงงแงงเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ธรรมดา เดี๋ยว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  ไม่คิด แต่เราเจอหลุม โทษทีนะคุณหนู คุณหนูอยู่แถวไหนคุณหนู โอ๊ยข้อความขึ้น เอ๊ะ ในบอกนั้นเปิดประตูได้อะ บ้าไง เก่งเกินไปแล้ว วิ่งไปพี่ตูนเลยแล้วกัน ตายนะตายนะ เอ๊ะ โอ้โห จบเกมอย่างนี้เลยเหรอ ขวางหน้าประตู ตายซะ จบเกม คราวนี้ไม่มีอะไรง่ายทั้งพวกเราแล้ว ตายซะ นี่ไง เวลาจงเปิดออก ลาลาลา ฮ่าฮ่า ข้าทำสำเร็จแล้ว ฆาตกรเหี้ยมโหด โอ้ แรง 4โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกัน สามารถสนับสนุนได้ เดี๋ยวพี่ส่งให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ